สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์เราจะมีอะไรคอยติดตามกันนะคะ แต่ก่อนอื่นแล้วเด็กๆอ่ะ เมื่อวันอังคารเด็กๆเรียนกับคุณครูอ้อไปจำได้ไหมคะ เรียนกันถึงหน่วยไหนแล้วคะ ถ้ายังไม่ทราบเดี๋ยวคุณครูแอนทบทวนอีกครั้งนึงนะคะ เราเรียนกันถึงหน่วย โลกสวยด้วยมือเราค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆวันนี้เดี๋ยวเรามาดูใบงานกันก่อนเลยค่ะ มาดูคำสั่งกันนะคะ คำสั่งให้นักเรียนระบายสีรูปภาพให้สวยงามวันนี้คุณครูมีรูปภาพเด็กนักเรียนหญิงและเด็กนักเรียนชายช่วยกันเก็บขยะใส่ถังขยะเป็นยังไงบ้างคะโลกสวยด้วยมือเราเราก็ต้องรักโลกนะคะด้วยการทิ้งขยะลงถังนะคะเดี๋ยวเรามาระบายสีกันเลยแต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะระบายสีเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำอุปกรณ์ของเราก็คือเราจะต้องใช้สีมาระบาย สีคุณครูก็เตรียมมาเป็น2ประเภทนะคะเผื่อบ้านไหน มีสีไม้ก็ใช้สีไม้ได้นะคะนี่คือสีไม้นะคะแล้วก็อันนี้คือสีเทียนค่ะแต่สีที่ครูจะแนะนำนะคะก็คือเป็นสีเทียนค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าสีเทียนเนี่ยมันจะแท่งใหญ่กว่าแล้วก็จับถนัดมือกว่านะคะให้เด็กๆเนี่ยจับดินสอแบบนี้นะคะแบบนี้การจับสีเทียนเนี่ยเป็นพื้นฐานของการจับดินสอเลยนะคะถ้าเด็กๆจับถูกแล้วเด็กๆก็จะเขียนดินสอได้ดีทีเดียวละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะให้เด็กๆคิดจินตนาการแล้วก็ระบายสีลงไปเลยค่ะอยากจะได้ส่วนไหนเป็นสีอะไร ระบายเลยนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะเริ่มทาสีเนื้อก่อนนะคะสีเนื้อระบายตรงใบหน้าของเด็กนักเรียนหญิงและเด็กนักเรียนชาย นี่ค่ะคุณครูแอนก็ทาสีเนื้อแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยค่ะอย่างแรก นี่ค่ะผมสีดำรองเท้าสีดำแล้วนะคะต่อมาคุณครูก็จะระบายถังขยะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะคุณครูจะให้ถังขยะเป็นสีเขียวกับสี เหลืองค่ะ ค่ะต่อมาคุณครูก็จะพาทำต้นไม้นะคะระบายสีต้นไม้แล้วก็สีพื้นนะคะ ด้วยสีเขียวนะคะ ตามไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะเด็กๆมาดูกันนะคะดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ1 2 3แทนแทน นี่ผลงานการระบายสีเทียนของคุณครูเป็นยังไงบ้างคะโลกสวยด้วยมือเราในวันนี้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปแล้วเด็กๆถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่งคุณครูแอนมาด้วยนะคะสัปดาห์นี้เด็กๆก็จะได้ พัฒนากล้ามเนื้อมือนะคะมัดเล็กนะคะโดยการจับสีดินสอสีเป็นพื้นฐานของการจับดินสอให้ถูกต้องใช้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เด็กๆได้ สร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการเลยจะเอาสีลงไปตรงไหนก็แล้วแต่เด็กๆได้เลยนะคะตามใจสัปดาห์นี้คุณครูแอนก็ต้องขอจบกิจกรรมสร้างสรรค์กันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเด็กๆจะมาต่อกับกิจกรรมของคุณครูปูนะคะเป็นกิจกรรมกลางแจ้งเป็นอะไรนั้นให้เด็กๆติดตามนะคะสัปดาห์นี้คุณครูแอนก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย